เปิดประเด็น ภาพฝัน versus ความจริงโหด คุณเคยเห็นใช่ไหม หน้าฟีด Instagram ของพ่อค้าแม่ค้า reseller ที่ถ่ายรูปคู่กับกล่องส้มกองเท่าภูเขา โชว์สลิปโอนเงินหลักล้าน พร้อมแคปชั่นว่ารับทรัพย์รัวๆ จนใครหลายคนคิดว่า นี่แหละคืออาชีพในฝัน ซื้อมาขายไปกำไรเน้นๆ แต่ช้าก่อน ถ้ามันง่ายขนาดนั้น ทำไมเราถึงเห็นข่าวดราม่าร้านดังโกงเงิน หรือ reseller หมุนเงินไม่ทันจนต้องหนีหนี้ออกมาไม่เว้นแต่ละวัน ขอต้อนรับสู่โลกของ Grey Market หรือตลาดสีเทา ที่มีเงินหมุนเวียนระดับพันล้านบาท ที่นี่ไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์ แต่เป็นสมรภูมิที่มีทั้งเศรษฐีใหม่ และแมงเม่าปีกหักตายเกลื่อนกลาด เบื้องหลังกำไรหลักหมื่น มีความเสี่ยงหลักล้านซ่อนอยู่ตรงไหน MoneyScope จะพาคุณมุดลงไปดูใต้ภูเขากล่องส้มนั้นครับ วิเคราะห์เจาะลึกกับดักสภาพคล่องและของปลอม ทำไมอาชีพ reseller ถึงเป็นดาบสองคม เราต้องเข้าใจโครงสร้างธุรกิจนี้ก่อนครับ มันไม่ใช่แค่การซื้อถูกขายแพง หรือ buy low sell high ตามตำราเศรษฐศาสตร์พื้นฐาน แต่มันคือเกมของ inventory management หรือการบริหารสต็อกขั้นเทพ กับดักแรกคือ cash flow trap กระเป๋าใบละ 500,000 ถ้าคุณขายไม่ออกภายใน 1 เดือน มันไม่ใช่ทรัพย์สินครับ แต่มันคือหนี้สินที่จมทุน reseller หลายคนตายน้ำตื้นเพราะ overstock กว้านซื้อรุ่นที่คิดว่าจะฮิต พอเทรนด์เปลี่ยนปุ๊บ ราคาร่วงปั๊บ เงินสดหายวับไปกับตา กับดักที่ 2 Super Fake ในยุคที่ของปลอมทำได้เหมือนของจริง 99%จนแม้แต่เครื่องสแกน AI ยังลังเล ความผิดพลาดแค่ครั้งเดียว รับของปลอมมาในราคาของจริง คือหายนะที่ล้มละลายได้เลย นี่คือต้นทุนแฝงที่คนนอกวงการมองไม่เห็น คุณไม่ได้สู้กับแค่คู่แข่ง แต่คุณกำลังสู้กับมิจฉาชีพ ที่จ้องจะหลอกคุณทุกวินาที กลยุทธ์รับมือ อยากรอดต้องเหนือชั้น แล้วถ้าอยากกระโดดลงมาเล่นในบ่อนี้ จะทำยังไงไม่ให้เป็นเหยื่อ กฎข้อแรกของ reseller มืออาชีพคือ Niche Expert อย่าขายทุกอย่างที่ขวางหน้า จงเลือกสายให้ชัด จะเล่น Hermes Vintage Chanel ซีซั่นใหม่ หรือ Rolex สายสปอร์ต รู้ให้ลึกกว่าลูกค้า รู้ให้ลึกกว่าของปลอม ความรู้คือเกราะป้องกันเดียวของคุณ กฎข้อที่ 2 Turnover is king อย่าโลภเอากำไรต่อใบเยอะๆ แต่ให้เน้นรอบหมุนเร็ว กำไร 5,000 แต่หมุนเงินได้ 10 รอบ ดีกว่ากำไร 50,000 แต่เงินจมอยู่ 6 เดือน สภาพคล่องคือลมหายใจ อย่าปล่อยให้ตัวเองขาดอากาศหายใจเพราะความโลภ และสุดท้าย building trust ในตลาดสีเทา เครดิตแพงกว่ากระเป๋า การสร้าง personal brand ที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ และรับผิดชอบ คือ asset ที่คู่แข่งขโมยไปไม่ได้ และจะทำให้คุณยืนระยะได้ยาวนาน ไม่ใช่แค่พ่อค้าฉาบฉวย บทสรุป ไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นทางวิบาก Reseller ไม่ใช่ passive income และไม่ใช่ easy money แต่มันคือ high stress job ที่คุณต้องแบกความเสี่ยงเรื่องเงินทุน ของปลอม และความผันผวนของราคาไว้บนบ่าตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าคุณใจไม่แข็งพอและสายป่านไม่ยาวพอ อย่าเรียกตัวเองว่านักลงทุน ให้เรียกว่านักพนัน เพราะเส้นแบ่งระหว่างเทรดเดอร์มือทอง กับคนติดดอยกระเป๋าหรูมันบางนิดเดียว นี่คือ MoneyScope ส่องกล้องมองเกมการเงิน แล้วพบกันใหม่ครับ